สวัสดีครับนี่ผมก่อนที่เราจะ ทำการ ยืดโคนดัดปลายนะครับก็มีการตัดแต่งทรงผมนะครับขึ้นไปใหม่ นะฮะแล้วก็ลงน้ำยายืดสูตร 50 50 นะครับก็คือ VX 50 pH 50 นะครับเป็นสูตรปานกลางเห็นไหมครับความเงางามเห็นไหมครับนะลงแบบนี้ให้ทั่วทั้งศีรษะนะครับแล้วก็ซ้ำช่อเล็กนะครับด้วยสูตรเดิมนะครับอาจารย์ต้นจะใช้เทคนิคการเช็คเส้นผมก็คือ พันแกนดัดเย็นนะครับไว้ช่อแรกที่ลงน้ำยาแล้วก็ ลงน้ำยาให้ทั่วแล้วก็มา พัน ช่อสุดท้ายนะครับ อย่างนี้นะครับเคสนี้นะครับเป็นเคสที่เคยทำสมุนไพรมานะฮะผมค่อนข้างจะกรอบมากอาจารย์เลยใช้สปามิดนาโนเข้าไปช่วยนะฮะคือเครื่องพ่นโอโซนแล้วก็มาทำสปา ตัว VX Beauty นะครับ pH ถุงเหลืองของเรานี่เองนะครับ นะฮะก็คือแช่สปาทิ้งไว้นะฮะ5 ถึง 10 นาทีนะครับก็เอาขึ้นมาเป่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 าเห็นไหมครับยืดโคนดัดปลายผมที่ชี้ฟูกระดกโคนก็สยบลงนะฮะ แล้วต่อมาก็จะเป็นการ พันแกนดัดนะครับอาจารย์เลือกนะครับฐานล่างเบอร์4นะครับ ฐานที่2จะเป็นเบอร์3นะครับ ฐานที่3จะเป็นเบอร์5นะครับก็คือจะไล่จากเล็กขึ้นไปหาใหญ่ข้างบนนะครับ ก็คือจะเป็นฐาน4กลาง3ครอบข้างบนคือเบอร์5นะครับ เห็นไหมครับเวลาลุกผมไม่ได้เราจับขึ้นมานะครับแล้วก็หมุนใส่เลยนะครับไม่ต้องไปกังวลอะไรเขานะฮะแล้วก็รัดยางนะครับอาจารย์เลือกที่จะพันแกนช่อหน้าก่อนนะฮะแล้วก็มาพันช่อหลัง นะแกนคุมบนนะครับก็จะเป็นแกนเบอร์5นะครับทั้งหมดนะฮะคุมบนเบอร์5ทั้งหมดนะครับเบอร์3จะอยู่ในแกนชั้นที่3เท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับดูครับการเรียงนะฮะความเรียบร้อยนะครับของการเรียงแกนผมนะครับแล้วก็เข้าไฟ รอบแรกนะครับ120 10 นาทีนะครับดันไปเลยนะครับและรอบที่2ก็105 นาที นะครับรอบที่3 90 10 นาทีนะครับเนี่ยครับก็เสร็จแล้วกระเป๋าไม่ต้องแห้งมากนะครับขึ้นมาก็ทำสีต่อเลยนะครับเคสนี้นะครับไม่ต้องกลัวรอนหย่อนรอนคายนะครับสามารถทำสีได้เลยนะครับหลังการทำยืดโคนดัดปลายนะครับอันนี้ก็จะเป็นสี VX นะครับทั้ง กล่องเขียวและกล่องดำผสมรวมกันนะครับ เบอร์ 66/0 และก็ 0/88 ทำเป็น Mixing Matte นะครับ 0/88 นะครับ ผสมไฮ 3% นะครับ แล้วก็ผสมน้ำนะครับ เป็น Mixing Matte นะครับ เพื่อไม่ให้ผมเกิดส้ม เห็นไหมครับ รอนสวยๆ เด้งๆ เงาๆ นุ่มๆ อุ๊ย เลิศมากเลยอะนะฮะ สวยมากนะคะ สวยมากมายนะคะ นะคะ เสร็จปุ๊บ ปัดซ้ายปัดขวา ปัดหน้าปัดหลังได้รอนหมดเลยนะจ๊ะ เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะ รอนสวยๆ สไตล์เกาหลีนะคะ รอนเบาๆ นะคะ อันนี้อาจารย์ใช้เทคนิคของเวียดนามและก็ของเกาหลีนะคะ มารวมกันนะคะ